ร่าง นัทปง ถึงสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ รอตรวจชันสูตรไขปริศนาการเสียชีวิต ปมพบไซยาไนด์ในร่างกาย อัปเดตล่าสุด 7 ธันวาคม 2568 กรณีการเสียชีวิตของนายณัฐวุฒิ ปงลังกา หรือนัทปง นักข่าวและผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 อายุ 35 ปี ได้กลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจจากสังคมอย่างกว้างขวาง หลังจากผลชันสูตรเบื้องต้น พบสารไซยาไนด์ในร่างกาย ซึ่งเป็นสารพิษรุนแรงที่อาจก่อให้เกิดการเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว ร่างของผู้เสียชีวิตถูกส่งไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติม โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจน สรุปนี้รวบรวมข้อเท็จจริงจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ กระแสสังคมบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย และการวิเคราะห์สถานการณ์ โดยยึดหลักความเป็นกลางและข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้ ข้อเท็จจริงหลักไทม์ไลน์เหตุการณ์และพัฒนาการคดี